เป็นเหมือนเป็นเหมือนกันไหมที่ผ่านมาหลายปีแล้ว ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ชีวิตก็ยังติดลบ ชีวิตก็ยังมืดมน ชีวิตยังหาทางออกไม่เจอ ยังมีปัญหาหนี้สิน ยังมีปัญหาครอบครัวไม่จบสิ้น มันคือบททดสอบชิ้นดีมากๆ บททดสอบที่จะทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราอดทนได้มากขนาดไหน ขอเป็นกำลังใจและให้นับจากนี้เป็นต้นไป นับตั้งแต่วันนี้ เวลานี้ วินาทีนี้ ขอให้คนที่เจอปัญหามานานหลายปี จงพบแต่ความโชคดี โชคดี โชคใหญ่เข้ามา มีคนช่วยค้ำจุนอุดหนุน สำหรับพนักงานประจำก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับปรับเงินเดือนให้ได้ดียิ่งขึ้น เป็นที่รักของเจ้านาย ทำงานได้เข้าเป้า และเจ้าของกิจการก็ขอให้จากนี้เป็นต้นไป ค้าขายดีร่ำรวยหมดหนี้หมดสิน มีกำไรเริ่มเห็นช่องทางที่ดีในการทำการค้า และจากนี้ไปเราจะได้อยู่อย่างมีสติ ได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างคือชีวิตมีขึ้นและมีลง ดังนั้นวันที่มีเราจึงต้องเก็บ เราจึงต้องออม และเราจึงจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ขอบคุณและสวัสดีครับ